วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถ crossover ยอดนิยมที่กำลังจะเปิดตัวอย่าง 2026 Honda HR-V รุ่นใหม่ล่าสุด ที่มาพร้อมการอัปเกรดทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะให้ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่และคนเมืองมากขึ้นกว่าเดิม HR-V ถือเป็นรถที่ได้รับความนิยมสูงในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทย เพราะมีความคล่องตัว ประหยัด และให้ความอเนกประสงค์ที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน และในรุ่นปี 2026 นี้ Honda ได้พัฒนาให้รถรุ่นนี้สวยขึ้น ฉลาดขึ้น และทันสมัยขึ้นในทุกด้าน ตั้งแต่แรกเห็น HR-V 2026 ดีไซน์ใหม่ ให้ความรู้สึกสปอร์ตและพรีเมียมขึ้น ตัวรถมีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว กระจังหน้าถูกออกแบบให้ดุดันขึ้น ไฟหน้า LED แบบใหม่ ให้แสงสว่างคมชัด และช่วยสร้างเอกลักษณ์ด้านหน้าที่ดูทันสมัย กันชนหน้าและท้ายได้รับการปรับดีไซน์ให้ดูลงตัวมากขึ้น ล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ ช่วยเพิ่มความเท่และความมั่นใจเมื่อขับบนท้องถนน สีตัวถังใหม่ที่ให้ผิวสัมผัสเงางาม ทำให้ภาพรวมของรถดูโดดเด่น และเข้ากับสไตล์คนรุ่นใหม่อย่างชัดเจน เหมาะทั้งสำหรับคนทำงาน ครอบครัวเล็ก และผู้ที่ต้องการรถที่มีความพรีเมียมในขนาดกระทัดรัด เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายใน ห้องโดยสารของ HR-V 2026 ถูกออกแบบให้กว้างขึ้นและนั่งสบายขึ้น วัสดุภายในมีความพรีเมียมขึ้นอย่างชัดเจน แผงคอนโซลดูเรียบหรูแต่ใช้งานง่าย หน้าจอกลางขนาดใหญ่ ตอบสนองไวและรองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนครบทุกระบบ เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รับสรีระได้ดีขึ้น ลดความเมื่อยล้าเมื่อเดินทางนานๆ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายยังคงเป็นจุดเด่นของ HR-V เพราะมีความอเนกประสงค์และสามารถพับปรับได้หลากหลายแบบทำให้คุณสามารถบรรทุกของหลายรูปแบบได้อย่างง่ายดาย นอกจากนี้ระบบ Honda Sensing รุ่นใหม่ ยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยด้วยเทคโนโลยีตรวจจับ และช่วยเหลือคนขับที่แม่นยำขึ้น ทางด้านสมรรถนะ HR-V 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีแรงขึ้น ขับสนุกขึ้น และประหยัดน้ำมันกว่าเดิม โดยเฉพาะในรุ่นไฮบริดที่ให้แรงบิดดี และตอบสนองไว เหมาะกับการใช้งานในเมืองที่ต้องเร่งและหยุดบ่อย ระบบการสะเทือนใหม่ถูกปรับจูนให้เก็บแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น ทำให้การขับขี่รู้สึกนุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้นเมื่อใช้ความเร็วสูง ระบบพวงมาลัยถูกปรับให้ตอบสนองฉับไวขึ้น ทำให้ควบคุมรถได้ง่ายแม้ในพื้นที่แคบหรือรถติด นอกจากนี้รถยังมีระบบช่วยทรงตัวอัจฉริยะที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจบนถนนลื่นหรือช่วงฝนตก สำหรับราคาคาดการณ์ในประเทศไทย HR-V 2026 จะยังคงอยู่ในกลุ่มราคาที่เข้าถึงได้ แต่มีความคุ้มค่ามากขึ้น เพราะให้อุปกรณ์และเทคโนโลยีที่ครบมากกว่าเดิม เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถสำหรับใช้งานในเมือง ที่ขับง่าย ประหยัดน้ำมัน มีฟังก์ชันครบ และมีภาพลักษณ์ที่ดูดี โดยถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับคู่แข่งในระดับเดียวกัน หากคุณต้องการรถที่ประหยัด ปลอดภัย ใช้งานง่าย และมีดีไซน์ที่ทันสมัย HR-V 2026 คือหนึ่งในรถที่ควรอยู่ในลิสต์ของคุณอย่างแน่นอน ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ 2026 Honda HR-V ที่ถูกพัฒนาให้เหนือกว่ารุ่นก่อนหน้าในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ เทคโนโลยี ความประหยัด สมรรถนะ หรือความสะดวกสบาย ทำให้เป็นรถที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคใหม่ได้เป็นอย่างดี และพร้อมเป็นหนึ่งในรุ่นยอดนิยมต่อไปในตลาดไทยอย่างแน่นอน